องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่คือนับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับสองแล้วก็พอหนึ่งหมายก็ขึ้นเหมือนหมอเสียงดังเลย อ่ะเอาใหม่นะสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกด้านหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สุดยอด
หนึ่งสองสาม
สุดท้าย
ห้าหก
เดินขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ลง
สองสามสี่ห้าหก
ชาเซ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เรียน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อีกรอบจ้ะ
หนึ่งสองสาม
อีกรอบ
ห้าหก
ด้านหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สุดท้าย
หนึ่งสองสาม
เสียงหอบจัง
เจ็ดแปด
ไปใหม่
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ชาเซ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เราสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขา
หนึ่งสองสาม
สุดยอด
หกเจ็ด
อีกรอบหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
แบ็ค
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อีกรอบสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ยสุดยอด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 